มีวัดแห่งหนึ่งเงียบสงบ พระสงฆ์ชรารูปหนึ่งเลี้ยงเสือตัวหนึ่งชื่อเจ้าทอง มันเป็นลูกเสือกำพร้าที่ท่านเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เล็ก แม้จะตัวใหญ่ดุร้ายในสายตาคนอื่น แต่มันกลับอ่อนโยนกับหลวงตาเสมอ ค่ำคืนหนึ่ง กลุ่มโจรบุกเข้าปล้นวัด พวกมันหวังสมบัติเก่าแก่ที่เก็บไว้ในพระอุโบสถ หลวงตาออกมาห้าม แต่กลับถูกผลักล้มลง เสียงคำรามดังขึ้นจากมุมมืด เจ้าทองกระโจนเข้าหาโจร ปกป้องผู้เป็นที่รักของมัน มันสู้สุดกำลัง ฟัดเหวี่ยงไม่ให้ใคร แตะต้องหลวงตา จนกระทั่งเสียงปืนดังขึ้น ปั้ง ร่างใหญ่ของเจ้าทองทรุดลงท่ามกลางความตกใจของทุกคน เลือดสีแดงเปื้อนพื้นดิน แต่ถึงอย่างนั้นมันยังพยายามคลานมาหาหลวงตา ดวงตาคู่นั้นยังคงอ่อนโยนเสมอ หลวงตาประคองหัวมันไว้ ลูบเบาๆ ไม่เป็นไรนะเจ้าทอง หลับเถิดโยม ทำดีที่สุดแล้ว ดวงตาของเจ้าทองค่อยๆปิดลง ลมหายใจแผ่วเบาจนเงียบไป คืนนี้วัดปลอดภัย แต่หัวใจของหลวงตาเปี่ยมด้วยความเศร้า หลังจากนั้นทุกค่ำคืนใต้เงาจันทร์ หลวงตายังคงสวดมนต์ให้เจ้าทองเสมอ แม้มันจะจากไปแล้ว แต่ความรักและความภักดีของมันจะอยู่กับท่านตลอดไป